ทองนะคะจริงๆแล้วอ่ะไปเซ็งร้านไว้ตั้งแต่ขายพะโลได้แรกๆอ่ะค im ่ะที่ขายดีมากๆค่ะแล้วทําร้านอยู่6เดือนนะคะเพิ่งทาเสร็จตอนนี้ค่ะก็เลยเปิดไปเมื่อวานเนี่ยค่ะก็ก็โอเคแต่ผลตอบรับดีๆอยู่ค่ะสรหดับพี่เอนะคะร้านพี่เอก็ขายได้เป็นหลักแสนอยู่ค่ะแต่ว่าเมื่อวันหรอวันแรกวันแรกอ่ะค่ะแต่วันต่อไปไม่รู้นะคะแต่วันแรกก็ขายได้อยู่เนยค่ะเพราะว่ากระแสดมาตอนนี้บพี่เออไม่ได้อ่านข่าวก็เลยไม่รู้กระแสก็คือ ทำแต่เอแฟคือทำแต่เอแฟแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รู้อ่านสื่ออ่านอะไรเลยก็ไปเปิดก็ก็ก็ต้องสู้อะคะ่ะไหนไหนก็ลงทุนไปเยอะแล้วอะคะ่ะถ้าถอยอะมันก็ขาดทุนไปเยอคะ่ะตอนนี้ก็เลยลง PR แบบว่าไปอยู่ในร้านเอาเอาเสื่อผืนหมอนใบอะคะ่ะไปนอนที่ร้านมรทัดทองเลยเพราะว่าถ้าไม่ทําแบบนี้อะคะ่ะ ก็ไม่ประสบความสําเร็จแน่นอนจะ้ไม่ได้ใส่ใจด้วยตัวเองะคะ่ะตอนนี้ก็เลยใส่ใจด้วยตัวเองเลยไปตลอดเลยเข<ล>้มกฤีมันนักหนูคือพี่เออะสำหรับพี่เออะค่ะตอนนี้เพิ่งเปิดใหม่ๆเลยตอบไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่สตาร์ทอัพวันแรกก็ยังได้อยู่แต่วันนี้อาจจะยอดหลักร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวขอญาตไปดูเพราะว่ามาอยู่ที่งานเอแฝงเลยยังไม่รู้ว่ายอดเป็นยังไงที่ร้านเพราะว่าเราต้องเช็คตอนเวลาสามทุ่มค่ะ เพราะว่าลูกน้องจะสมยอดมาให้เฉยๆค่ะแต่ก็เป็นกําลังใจให้กับทุกร้านนะคะเพราะว่าการที่เราเป็นเ,ออเขาเรียกผู้ประกอบการนะคะเวลาลงทุนท,ทําธุรก,กิจอะไรก็แล้วแต่จะต้องจ่ายเงินลงทุนเยอะมากเหมือนร้านมาทัทองตอนนี้ของพี่เออก็หมดไปเกือบสิบล้านแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นพี่เอว่ายังไงอ่ะคือพี่เอขายแบบเอาเพื่อนดีกว่าเพราะว่ายังไงสัญญามันมีเหลืออีกแค่ปีเดียวอ่ะยังไงก็เพราะว่า ทำร้านไว,ไว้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 นานอ่ะเป็นยังงตอนสิบร้านเราได้คืนบ้างเเออตอนนี้เราก็แบบว่าขาย Man ไลน์แมนไปได้อ่ะค่ะเพราะว่าตัวบ้านเอสาขามัดทองมันขายออนไลน์ได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้แค่เปิดให้มีออฟไลน์คือนั่งในร้านได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าคําว่าเปิดร้านตอนนี้คือจริงอ่ะเราขายมาตลอดในระยะเวลา6เดือนแต่คือเมื่อก่อนเป็นออนไลน์อย่างเดียวแต่ตอนนี้ก็คือให้คนมานั่งในร้านแล้วก็สั่งอาหารในร้านได้เลยอย่างที่เขาบอกว่า ส,กกสูงมากรพี่เอจริงจริงไหมครับคือจำนวนค่าที่คำว่าสูงอะค่ะพี่เอว่าถ้าถ้าพูดถึงตามโลเคชันนะค่ะพี่เอว่าก็ก,ก,ก็ก็มันสมเหตุสมผลในอย่างเนี้ยค่ะแต่บางทีพี่เอก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่บางทีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทําให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆทําให้ผู้ประกอบการอาจจะแบบเออเอาเงินไปจ่ายค่าที่หมดแล้วกลายเป็นแบบว่าอยู่ยากอะไรเงี้ยค่ะอันนี้พี่เอว่าทาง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 ,ทางผู้เขาเรียกผู้ใหญ่น่าจะ ดูอยู่อย่างเนี้ยค่ะ,ะน่าจะดูรายละเอียดอยู่แหละพี่เอว่าไอ้อย่างอตอนนี้มันเงียบไปแล้วพี่เอวางแผนไว้คำว่าอีก6เดือนกว่าจะหมดสิ้นปีเราวางแผนยังไงบ้างค,คือตอนนี้ก็คือเน้นออนไลน์ให้ได้อย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าถ้าออฟไลน์ไม่ได้เราก็ยังมีออนไลน์ที่ยังยังมีหน้าบ้านอยู่อย่างเนี้ยค่ะ อย่างน้อยออนไลน์ยอดออนไลน์ก็ได้วันหนึ่งก็พอที่จะจ่ายค่าเช่ากับจ่ายค่าพนักงานได้ก็โอเคแล้วอย่างงี้ค่ะขอให้มันอยู่อยู่ได้แค่นี้ค่ะไม่ต้องกําไรเยอะมากไม่ต้องมีก็ได้แต่ขอให้ให้พี่เอได้โชว์การทาอาหารอร่อยของพี่เอที่อยากให้ทุกคนมารู้สึกว่ากินบ้านพี่เออคือพี่เอจะจัดโคมไฟจัดบรรยากาศบ้านร้านให้เหมือนกับอยู่ในบ้านพี่เอค่ะขอให้ทุกคนรู้สึกว่าไปกินแล้วโคมไฟอันเดียวกันเหมือนฉันดวงดาวดว,ดวงเดียวกันสัง oh. เวยเงี้ยเหมือนมานั่งร้านนี้แล้วก็รู้สึกว่านั่งดูโคมไฟเหมือนบ้านพี่เอ อะไรแบบนี้ค่ะนะคะออแล้วเราก็มี3ชั้นนะคะ่ะชั้น1เป็นชั้นอาหารอีสานชั้น2ก็เป็นอาหารใต้กับอาหารทะเลาาส่วนชั้น3ามครับใครจัดวันเกิดอะไรเนี้ยก็เชิญได้อย่างเะีย้ค่ะนะคะรอ,อ,อหมดสัญญาตรงนี้แล้วะจะไปต่อกับบรรทัดทองไหมอันนี้ก็ต้องดูการพูดคุยเจรจาเดี๋ยวรอเวลาก่อนเย้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็ก็มีความสุขจจนะคะในการที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันเหมือนใกล้เมืองเพราะบ้านพี่อ,อยู่วันชระพลมันไกลเวลาพี่จะเข้าเมืองออมันเหมือนกับว่า ถ้าไม่ไปอยู่คอนโดไอคอนสยามมันก็ไม่มีที่อยู่อย่างน้อยก็มีแหล่งให้เราไปนั่งนั่งนั่งเมาท์มอยกับเพื่อนอยน่างเดียค่ะก็จะได้เจอเพื่อนแถวจุลาได้ก็สะดวคนส่งองอนไลน์เพาว่าค่าสงถูก ค่าส่งตรงนั้นแบบมางทีฟรีเลยค่ะพี่ผีขาไม่ต้องโดนเก็บค่าจ่ายแต่ถ้าส่งจากตัวบ้านเอที่สุขาห้า,ามันก็จ่ายไปทีจ่ายเยอะมากเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยของพี่เอที่บอกว่ายังไม่โดนกระทบมากเพราะพี่เอมีจุดออนไลน์ที่แข็งแรงอยู่แต่บางคนนะค่ะที่เขาไม่มีออนไลน์เลยไม่มีใครรู้จักอ่ะเขาก็ลําบากอ่ะค่ะเวลาเปิดหน้าร้านเพราะว่า,ามันไม่เขาเรียกว่าบางคนอยากไปห้างเพราะว่ามันมีแบงค์มีที่เอนเตอร์เทนเหมือนอะไรแบบนี้แต่มาตาทองมันก็มี ค่ร้านอาหารเนี่ย,ยบางทีเราก็ต้องทําอาหารของเราให้โดดเด่นขึ้นมาแล้วเรากึงจะอยู่ได้อะไรแบบนี้ค่ะเนอยท้อหการทอาหารเออถามว่าท้อไหมเราก็เหนื่อยนะคะแต่ไม่ท้อเพราะว่าถ้าเราท้อเมื่อไหร่อ่ะลูกน้องเราก็จะอยู่ไม่ได้พี่เออวันๆก็อยากพักนะคะแต่ถ้าพักเมื่อไหร่อ่ะคนที่อยู่รอบกายเราอ่ะที่เราต้องเคลื่อนที่แล้วเขาก็สามารถอยู่รอดอ่ะ มันจะได้อยู่ได้ก็เลยต้องทํางานทุกวันแล้วเขาไม่มีคําว่าท้อเลยไม่เครียดเลยใช่ไหมเพื่คือก็มีบ้างอะค่ะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เครียดเลยทําร้านอาหาระเขาบอกว่าถ้าเกลียดใครก็แนะนําให้ทําร้านอาหารจริงจริงเพื่อคิดเองเพื่เกลียดตัวเองอย่างเนี้ยไม่หรอกค่ะเป็นคนชอบทำกับข้าวอยากโชว์ฝีมืออันนั้นอาจจะเป็นสิ่งล้อเล่นเนี่ยค่ะแต่จริงๆแล้วคนรวยด้วยร้านอาหารก็เยอะอย่างเนี้ยค่ะนะคะมีทั้งที่มันต้องมีระดับราคาต้มีปรับขึ้นปรับลงยังไงบ้างค่ะ จริงๆอ่ะราคาก็เป็นราคาที่เขาเรียกว่าตั้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเป็นราคาเดิมเหมือนกับครัวบ้านเอกก็ราคาเป็นครัวบ้านเอกอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะนะครับครับโอเคโอเคนะยังไม่หมดเลยพี่เออเออเหลือครับพี่เากับพี่โพกอ๋อไม่ไปดูเรื่องเรื่องเนี่ยพี่ไปดูเรื่องลูปอีกแล้วโอเคพี่ดูรูปไม่ไปดูเรื่องลูกเล้วเออเห็นเขาไปนี่คือการดาวยาด้วยการใช่อันนี้อันนี้พี่เอไม่ทร้างจริงที่ตีขายไม่ต้องเลยจืดพี่เอกลัวหรอกค่ะ ตัวเกรตัรอครัเบตัวีไม่รู้เองนี่ไม่ชาจริงเดี๋ยวรอเจอเจ้าตัวแล้วพอลูกลูกลองพูดคุยดูนะลูกนาเห็นไมครัเหยพี่อํายเรียกเกือแตกเลยเวลาลูกถามเรื่อง้เมื่อกี้ยื่ตัวเย็นเลยเห็นไมเหนพ่อ้ํายเป็นน่เหมือนกันอมแฟรเหมือนกันอมแฟรใช่แกก็โทรมาแกก็บอกว่าพี่เอเนียอยากทาแฟพี่เอก็บอกว่าได้สิได้สิเดี๋ยวช่วยอย่าเดียค่ะ แกก็เอ็นดูพี่เอแกก็ให้พี่เอเข้าไปช่วยเดี๋ยค่ะพี่เอก็เอาทีมที่ทำแพรทุกอย่างไปให้แกเดี๋ยค่ะแกก็ออกแบบดีไซน์เียเราก็เข้าไปช่วยกันเนี้ยค่ะเอ็นดูการรักกันเนี่ยค่ะดีใจ <c oughs> <DJ S 2> เนี้ยค่ะ <c oughs> ที่พี่อ้ําชอบ <c oughs> พี่เอจะได้แบบรู้สึกว่าเดี๋ยวได้เอาพี่อ้ําออกไปจากบ้านบ้างเนี่ยค่ะวันนี้พี่อ้ําไม่ออกไปไหนเลยเนี้ยอยู่แต่บ้าน <c oughs> อย่าง <c oughs> ี้เก <c oughs> ่งมีเกงแฝ่ออน่าจะร้องเองอะเบ้าแบ้าเบ้แ้ เอออะไรแบบนี้นะครับอาจจะมีฟิตติ้งน้องนี่น้องเออแม่ว่าพี่อ้ําคงเตะห็นบอกว่าจะเป็นลูกบอลล้างประมาณสิงห้าใช่ประมาณนี้ลูกๆต้องไปกันให้หมดนะครับเอ็นดูพี่เอพี่อ้ํานะไอ้นี้คุณสองเลยนะเออ้ําเลยอย่างเนี้ยครับนะครับละครเหราแม่เอออ้ําแฟนอะไรนะครับแีบซุ่มทำละครแอบซุ่มอยู่โอ้สลับดีเป็นไงบ้างครับเออรู้ดีอย่างเนี้ยครับก็คือ พี่ยังรักละครอยู่พี่ยังรักนักแสดงพี่ยังรักอาชีพผู้จัดการอาชีพผู้จัดการดาราอาชีพตา้านอาชีพผู้จัดพี่ก็เลยสร้างงานสร้างละครขึ้นมาได้เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะคะพี่อมันออีกใช่มันนี้ไม่ใช่ครับตอบตรงๆเลยใช่ครับทำไมพี่ไอถึงตัดสินใจเกิดกล้องในช่วงระยะเวลาตอนนี้เพราะตอนนี้พี่สนใไม่มีความงวลบก็พี่อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราก็ยังมี เราก็ยังมีความสามารถในการดูแลทุกคนได้อยู่นะคะเรายังทํางานอยู่เนะะีเ้ยค่ะเดมือวคนอย่นไม่ทาแต่เราก็เราคิดถึงนักสแสดงน้องไม่คิดถึงเหรอคะพี่เอ,อยังบอกน้องยุ้ยกับธรรมวันเลยว่าน้องยุย้ยคิดถึงฝีมือน้องยุ้ยอะ่ะคิดถึงฝีมือพ่อรองอะ่ะคิดถึงฝีมือนักสแสดงดาราทุกคนเลยอะ่ะแล้วทํายังไงให้เห็นเนี่ยในเมื่อไม่มีใครทําละครเลยอะ่ะอย่างน้อยก็ทําเรื่องเล็กเล็กขึ้นมาสักนิดนึงอย่างเนี้ยะคะ่ะได้เห็นพวกเขาอย่างเงี้ยให้ได้หายคิดถึงสักนิดนึงก็ยังดี ก็ยังว่าการเปิดต้องไม่ีทำเพื่อที่อยากให้ทุกคนมาเจอกันมะทรัตัวเองนี่แหละอยากเจออยากเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้นานแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอจะได้เปิดตัวเดียทีทีให้มันเปิดตัวอีกทีให้มันแบบน้องๆเชิญน้องๆทุกคนไปทีเดียวเลยอย่างเงี้ยจะได้พูดทีเดียวเลยแต่แค่เล่าความรู้สึกว่าทําไมถึงทําตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะเข้าใจทุกคนนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจแบบแย่มากอย่างเงี้ยค่ะ ี่เก็เหนื่อยอะค่ะก็เลยต้องขยันเป็นแม่ค้าเพื่อจะเอาเงินจากการเป็นแม่ค้าค่ะไปอัดฉีดตรงั้นเนี้ยเพราอย่างนั้นก็ไม่มีเงินจากส่วนไหนเลยอะค่ะนอกจากเงินจากที่ตัวเองอะวิ่งหาเงินขายของทามาหากินทุกวันเนี้ยอะ,ะเก็บเงินไปก็เอาไปเอาไปอยู่ในส่วนของสั่ง เป็นผู้จัดอยนี้ค่ะวันแรกจะไปกระพริบเปิดกองวันแรกเราไปแล้วปันรู้สึกยังไงกับบรรยากาศเี่กัตอนนี้อะแม่ยังไม่ไปกองสังวนนกสวันเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เขาไปาการเห็นเนี้ยค่ะเพราะว่าแม่ต้องหาเงินเหนูลูกอย่างเงี้ยต้อง,องเอ่ยเนอ้อส่วนเป็นทำงานนะครัก็เขาไปทำงานแล้วก็ เนี่ยค่ะธุรกิจพิเศษโมเดลมันก็เป็นแบบนี้ค่ะผู้จัดก็ต้องมานั่งขายของแล้วก็สั่งคนให้ไปทํางานแล้วก็หาเงินจากตรงนี้ค่ะไปโผล่ตรงนั้นแล้วตรงนั้นเนี่ยจะมีเงินขับเคลื่อนได้แต่ถ้าผู้จัดคนนี้ไม่มาทํางานตรงนี้มันไม่รู้จะเอาเอาเอเราก็ไม่อยากเอาเงินเลี้ยกน้อยหน่อยน้อยที่เก็บไว้ออกมาใช้อย่างนี้ค่ะอย่างน้อยก็เป็นเงินที่ลงทุนจอบไปจอบไปอย่างงี้ประมาณนั้นเองนะครับขอบคุณขอบคุณเออซับบอรไหม